ก็อยากไลฟ์อัปเดตบรรยากาศให้ทุกเข้ากลุ่มเลยนะครับ พี่น้องซอยผมแน่ ได้ไหมครับ ได้แล้วได้แล้ว ใคร ไม่เข้ากลุ่ม กดลิงก์ที่ปักหมุดได้นะครับ สองวงเต็มๆเลยวันนี้เดี๋ยวผมปักหมุดนะครับ ตอนนี้ยังเข้ากลุ่มได้เรื่อยๆครับผม มีกลุ่มปิดนะครับ EP แรกของเดือนนี้ใครไม่ซื้อเหมาเหมาก็ซื้อเป็นรอบได้นะครับ สำหรับใครที่เหมาแล้วก็ รอชมได้เลย โอเค เดี๋ยวผมพาไปฟังแอน sound check ช่วยกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับทุกคน กดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ ต้องถือไปสองเครื่องเพราะว่าเชื่อม Wi-Fi สวัสดีครับครับผม ใครยังไม่เข้ากลุ่มกดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างเลยนะครับ
ตอนเตือนกับเฝ้าทักหา ได้ฟังคำตอบจากหน้า ว่าสถานะ
ร้องวันแรกครับผม
แต่บ่มีพื้นที่
ซื้อเหมาได้นะครับ หรือซื้อเฉพาะแค่รอบนี้ก็ได้ครับผม
หัวใจ ความหูสึก อยากควงแขนแต่บ่มีพื้นที่ อยู่ในสายตาแต่ว่าอยู่นอกหัวใจ ความรู้สึกดี แล้วสิท่องจำคำนี้ เฮา แค่เพื่อนกัน
คนเยอะแล้วนะเวที
สถานะไม่ชัดเจนค่ะ
ได้ฟังเพลงใหม่ด้วยนะครับใครที่เข้ากลุ่ม ช่วยแชร์ไปหน่อย
ฝากเข้าไปฟังกันเยอะๆด้วยนะคะ ทางช่อง YouTube เข้าไปปั่นวิวด้วยนะคะ
หมอลำใจเกินร้อย Official ปั่นได้ทุกรูปแบบเลยนะครับ
ปั่น ขอบคุณมากค่ะ
ใช่ครับ
หล่อคือแพง
<laughs>
มันน่าจะยัง
รอบเดียวก็ได้หรอแม่
งูปวดท้อง
รอบเดียวก็ได้หรอครับให้น้องน้องเขาสอบ
บล็อกแรกอันนี้บล็อกต่อไปบล็อกที่สอง
หน้าเวทีตอนนี้พี่น้องมาเยอะแล้วนะครับผมคนเยอะแล้วครับอยู่หน้าเวที น้องๆกำลัง blocking ใหม่ครับ บ่มีฝนเด้อพี่น้อง อยู่หน้างานไม่มีฝนครับ
ลงมาแทนเลยเด้อ เดี๋ยวสี่ ลงมาแทนเลย
ขอบคุณนะครับ
มีปัญหาไหม
วันนี้ใครยังไม่เข้ากลุ่มซื้อแบบเป็นรอบก็ได้นะครับไม่ต้องซื้อเหมาก็ได้หรือถ้าอยากสะดวกให้ดีก็คือ เหมาเลย เหมา345 บาทดูได้ทั้งเดือนครับหรือว่าซื้อเฉพาะรอบนี้ก็119 บาท119เมืองมีน้องบรรยากาศหนางานครับ อยู่ที่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับเจ้าภาพใจดีมากวันนี้จ้างสองวงมาปะทะกันนะครับทั้งใจเกินร้อยแล้วก็วง แอนอรดีมาแบบเต็มวง
อันนี้คนแค่ออกหรือยัง ออกแล้วใช่ไหมอ๋อฝ่ายคนแค่หายไปก่อนเดี๋ยวดูบล็อกที่เหลือ
กดลิงก์ตรงที่ปักหมุดได้เลยครับผม
มันพอดีนะ
กดลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยวันนี้มีนักร้องใหม่ด้วยนะครับวันนี้มีนักร้องใหม่ ของวงแอน ทุกคนหลายคนสงสัยหลายคน อยากฟังเสียงหลายคนอยากรู้ว่าใครหลายคนอยากรู้ว่าทำไม เข้ากลุ่มครับ เข้ากลุ่ม